สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ มาหาน้องนิวนะฮะวันนี้มาตีปลากับน้องนิวนะครับนี่ น้องนิวเขาก็จะพามาตีเป็นคลองหลอดริมทางแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเข้าไปตามบ่อขุดพลอยขุดอะไรอย่างนี้นะฮะของอำเภอบ่อพลอยนะครับผม ก็จะเข้าไปตีเรื่อยๆนะฮะเลาะไปเรื่อยๆลองมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้สักกี่ตัวนะฮะ โอเคครับผมไปตามชมกันครับ อาจจะเงียบนะฮะอุ้ยมีตัวกัดมีตัวกัด แหมปากบอกเงียบนะฮะ มีตัวกัดเลย ปากบอกเงียบนะฮะโอ้โหขึ้นมากัดกัดไม่โดน ปากบ่อเลยตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ แต่จะต้องมาประเดิมให้ผมก่อน <laughs> อยู่ฮะยังอยู่นะฮะ กัดกระทุ้งเลยนะดอกเมื่อกี้นี้กระทุ้งเลยนะ แหม อุปสรรคก็เยอะเหลือเกิน อะไรนะ ฮะ เฮ้ยปลากัดอยู่ ฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห ผักบุ้งเอ้ย ผักบุ้งไอ้ผักบุ้งฮะ
ไอ้ผักบุ้งเนี่ยมันจริง
ไอ้ผักบุ้ง ตัวใหญ่ด้วย เชี่ย
ตัวเลย
ตัวใหญ่ด้วย เกือบครึ่งโลอะ เนอะเกือบครึ่งโลครึ่งโลต้องมีอะ โหแล้วดูดิ
เป็นเหมือนผมวันนั้นเลย
ตื้ออยู่ตั้งนาน
มันกัดเลยตอนแรกอะ
มันกัดก็พี่พอนิวพูดพี่บอกปลากัดอยู่
เหรอ
โอ้โหดูดิกัดอยู่ตั้งหลายที
ตุ๊บตับตุ๊บตับเนี่ยเลิกไม่ดีเลยวะตัวแรกเข้าแล้ว
ไปแล้วครับผมตัวแรกยามเช้า <laughs> แฮวไปแล้วตัวแรก ติดผักบุ้งนะฮะ อุตส่าห์หย่อนให้มันหน่อยนึงนะแหมแล้วสับโบ๊ะเลยนะ
ไอ้ผักบุ้งเนี่ยตัวดีเลยโคตร
ผักบุ้งเนี่ยเป็นอะไรที่ผมเกลียดที่สุดผมบอกให้เลย แม่งปลาบางทีนะติดแล้วนะมันก็เอาปากมันนะคาบผักบุ้งไว้ก็มีอันนี้ส่งสายไปติดผักบุ้งโอ้โห โอเคผมไปตามดูต่อครับ ฮะเราก็บุกป่าฝ่าดงนะฮะ โอ้โหแหวกเข้าไป มีร่องรอยมนุษย์นะฮะ
มีที่ยืนเยอะกว่าเดิมนะมันแห้งลงแล้ว
นี่นะฮะเราก็น้องนิวบอกมีที่ยืนเยอะกว่าเดิม
หมายสวยอย่างนี้กูจะได้นั่งแดกหมูไหมเนี่ย
โอ้โหนี่นะ เฟี้ยวเลย โอ้โห
นี่ใครตกหน้าดินมามีง่ามมีเงื่อมอะไรเนี่ย
เฟี้ยวเลยนะฮะ
เยอะมากเลยเนี่ย
หมายนี้ไม่รวยก็ไม่รู้ว่าไงนะฮะ <laughs> รวยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะส่งเหยื่อไปดูก่อน หลังจากที่ตัวแรกนะฮะข้างทาง แห้วไปแล้ว
ข้างทางเขาบุ้งเราไปแดกแล้ว
ผักบุ้งช่วยชีวิตไอ้ตัวนั้นไปนะฮะ แต่ก็อันนี้ก็โคตรของผักบุ้งเลยนะฮะ
หมามันระดับพรีเมียม
โคตรผักบุ้งแบบนี้นี่
ดูนะ
น่ากลัวเหลือเกินนะฮะ มากับ เหยื่อตัวสุดท้ายนะฮะในกล่อง กบยางตัวสุดท้ายของผม
ดูสภาพหมาไม่กะว่าไม้เดโอ
นี่ถ้าพี่โดโผล่หัวมากินก็คือจบเลยเนี่ย <laughs> พี่โดโผล่หัวมานี่คือจบแน่ อุ้ยอุ้ยอยู่แล้ว น้องนิวเอาแล้วครับนี่น้องนิว
เชื่อเป็นโหดจัดเลยอะ
น้องนิว น้องนิวโอ้โหใหญ่เลยครับผักบุ้งเป็นกอเลยครับหูยตัวใหญ่จริง
เพื่อนนะ
โอ้โห ตัวเบลอเลย ลาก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 เดี๋ยวหลุดลากอย่ายกอย่ายกเออ โหพี่ว่าต้องลงแล้วว่ะ ลงไหม โอ้ยหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วโอ้โหใหญ่จริง
ใหญ่
เฮ้ย หูย โลสองมาตัวนี้ อ้วนๆเลย
แม่
โอ้ยน้องนิวมา หูยตัวใหญ่จริงวะ
ไหนพี่บอกครึ่งโล
บอกครึ่งโลแม่งบวกมาอีกโลครึ่ง นี่นะครับผม มะขามเทศนะฮะอยู่ในป่านะฮะ เราดูง่ายๆนะฮะ พวงหนึ่งนะฮะมันจะออกไม่เยอะนะฮะ ถ้าออกเยอะๆนี่คือ ฝาดแน่ฮะ นี่ พวงหนึ่งนะฮะมันจะออกฝักหนึ่งอะไรเงี้ยครับ วิธีดูง่ายๆนะฮะ นี่ฮะตกปลาไปก็หาเก็บกินไปนะ ของธรรมชาตินะฮะ อร่อยแน่นอนนะฮะ นี่ครับผม ไป
โอ้ย โอ้ยถือเป็นมือนี้เลย
นี่นะครับคนเนี่ย ความลำบากของคนเนี่ยถ้าอยากสบายก็นอนอยู่บ้านนะฮะ หรือออกมาชิวๆนะฮะนี่ดูผม มะขามเทศอร่อยดูไอ้บ้านี่ดิ
หนัก
มันหิ้วอะไรก็ไม่รู้
หนัก
ผมก็เอาไม้ค้ำพื้นมานี่ฮะ เวลาเดินเวลาอะไรมันจะได้แบบ ไม่ลำบากที่เอามาเนี่ยเอาลอกมาประดับเฉยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเอามาเป็นไม้ค้ำพื้นเวลาเดินทางมันไม่เรียบครับ แล้วก็เอามาไว้อีกอย่างเลยครับประโยชน์สำคัญฮะเอาไว้สอยมะขามเทศนี่ เรามากิน ใช่ไหมเราสบายๆดูไอ้นั่นลำบาก ไม่รู้มันคิดอะไรครับ ไปกินต่อ
ไก่ต้นสองรอบ
เนี่ย ปลาหนีไปแล้วนิว นกบิน
อยู่เลยอยู่ในท่า อยู่กับป้า
นะ ไป เอาแล้วพี่เขารับประกันแล้วโอ้โห เจ้าถิ่นรับประกัน เจ้าถิ่นรับประกัน <laughs> มาเลย โอ้โหหมายเดียวเลย เจ้าถิ่นรับประกัน
โอ้เนี่ยเราอ่านได้แล้วตัว
ขอบคุณครับเจ้าถิ่น
ได้แน่นอน
โอ้โห เจ้าถิ่นรับประกันเลยโอ้โหมิดคอเลยอะ โอ้โห เจ้าถิ่นรับประกันมิดคอเลย ตัวแรกตัวแรก เจ้าถิ่นบอกไม้เดียวได้เลยตัวแรก
จะถิ่นรับประกัน หมายเดียว
หุยผึ้งอยากกินผึ้งเลยวะ
ตีดิ
ไม่มีอ่ะนี่มันเขาตีไปแล้ว
โดนเรื่องของ แม่งตีแรงเกิน ไม้
มาแล้วครับ stream กบยางอีกแล้ววันนี้ <laughs> โอ้โหจะล้มจะล้มมันลื่นว่ะ เนอะ มันเดินแป๊ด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 อะ stream กบยาง
งานเศร้า แล้วก็เห็นมันไกลแล้วก็หวดจะเต็มที่เลย ไม่เลย ทีนี้ก็เป็นไม้สิ นี่มันไม่เจ็บเลย
จะมีตัวต่อไปไหม stream กบยางเรา
ไม่ใช่ตอนไปถึงนี่ไม่ยายผมตกปลามา
<laughs> ลูกนั้นอยู่แล้ว
หน้าลูกคอกเลย
อุ้ย อุ้ย ปลายพันไกลเอ้ยสายพันปลายไกล มาอีกตัวแล้วครับ อันนี้ตัวจ้อย ตัวจ้อยตัวจ้อยช่อนน้อยคอยรัก
ก้อยก็เอาไปก่อน
<laughs> มีกระโผล่มาอีกหนึ่งตัวแล้ว โอ้โหนึกว่าวันนี้จะเป็นวันที่ ไม่ได้อะไรแล้ว <laughs> ดีนะมีโปรพาเข้าหมาย <laughs> พามา stream ด้วย <laughs> ถ้ามีหมายอย่างนี้ทั้งหมดนะรวยตาย
ดีกว่าให้
<laughs> พี่เก่าวันนี้แม่งน่าจะแห้วแล้ว หลังจากที่หลุดแบบ มีแต่หลุดกับหลุดอะ <laughs> นี่อ่ะลูกคอกเนี่ย เหยียบหัวแม่มันตายไปแล้วมั้ง <laughs> เดินกันขนาดนี้ โอ้โห ไปนู้นเลยเข้าดงมาเลย
ก็ยังว่านะถึงอยากยิบแว่นมาใส่มาเนี่ย
มาอีกตัววะนิว <laughs> โอ้โห3 แต้มติดว่ะ นิวบอกตีอยู่ตั้งนานโอ้ยแต่มันรุ่นแบบกำลังห้าวเลยอะ รุ่นแบบกัดไม่คิดอะไรอะ นี่นะครับได้มาอีกตัวมาที่เดียวได้3ตัวเลยนะฮะ มีพี่พาเข้าหมายมานะต้องขอบคุณพี่อ่ะไม่งั้นผมนี่แห้วแน่นอนนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะยังไงเลยหง่ำเงือกแน่วันนี้ นี่ครับผมตัวที่3เป็นไซส์แบบ กำลังห้าวนะฮะเรารวมๆไว้นะครับ ตอนนี้ก็3แต้มนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนหมายนะฮะลองไปดูที่อื่นบ้างนะตรงนี้ก็ เริ่มเงียบแล้วไปดูนู่นนู่นนู่น ตีอยู่2คนนะฮะอยู่กลางน้ำนะ นี่ไงเรา เอาดิ โอ้โถ <laughs> อะไรครับเนี่ย พี่เอาไหม ฮะ เอาไหม
ไว้ไปก็ได้
<laughs> นี่นะครับผม นี่ กระดี่ สนเจิ้นตัวแรก เฮ้ยแต่สนเจิ้นตัวนี้เบ็ดดีว่ะ ไป กลับไปอยู่ที่เดิม <laughs> โอ้โหกระตุกแม่งนึกว่าตัวใหญ่ <laughs> กระตุกกระตกใจอ่ะ โอ้โหกระชากปึ๊กอ่ะ ไปโตมาไอ้หนู แหมจุดเลยนะมึง อ่ะเปลี่ยนสีละมึง เปลี่ยนสีแล้วต้องโดนงานเนี้ย เอ้า <laughs> พี่ก็ได้ตัวใหญ่แล้ววะ นั่นไง นี่ไม่มีพลาดบอกเลย ไม่มีพลาดนะติดกิ่งไม้แน่ ดูจากทรงแล้ว ป่าก็ขึ้นดีนะไอ้ห่าไม่กัดเลยวะ ตัวดีๆนะ ที่เนี่ยเหรอครับ เมื่อวานน่ะเหรอ เมื่อวานน่ะเหรอครับ อ๋อ คดีเนี่ยเหรอ อืม
ไม่ติดตีโนเบตติดดีเกิน
<laughs>
ตัวเบ็ดแค่ตัวเดียว
โอ้ยนี่ไงโอ้โห แม่งกระตุกปลายไปอย่างนี้เลยอะ ดูดิดูฟองดิ
ใหญ่
เห็นไหมโอ้โห
เป็นโลอ่ะ
แม่งไม่อยู่ หูกระตุกปลายคันไปเลยอะ ไอ้ห่าลากเอ้ย กูตีอยู่ตั้งนาน สวนหัวแน่นะอีทรงเนี้ย ตามตูดสิลูก จบแล้วครับผม จบทริปนะฮะ ลากันที่หมายนี้นะฮะ มีแต่ปลากระทุ้งเหยื่อกระดี่นะฮะผมตีกระดี่อยู่ ก็ ไม่ได้ตัวนะฮะ ไปแล้วก็กลับบ้านกันนะฮะคนพาเข้าหมายก็ แฟนโทรตามแล้ว โอเคครับผม วันนี้ผมก็ได้แค่4ตัวนะ ตัวเล็กๆโอ้ ไม่ไหวแล้วนี่ เข้ามาบุกเบิกอะไรกันนี่นะฮะ บุกเบิกเลยอะ ไป จบทริปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะไว้พบกันใหม่ทริปหน้าครับผม